ต้องบอกว่าเราฟังนักพูดมาครบหมดทั้ง หก ท่านแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะจะเป็นการพิสูจน์ฝีมือ เพราะเป็นการสรุปประเด็นทั้งหมด เพื่อจะปิดจบในแต่ละทีมค่ะ งั้นเรามาฟังลีลาของผู้เสนอทีมนี้เลยนะคะ ดรโอภาสกิจกำแหงค่ะ
โอเคนะครับ เมื่อสักครู่อยู่ทีมตัวผมเองเนี่ยนะครับ ซึ่งลงไปนะครับเร็วๆนี้ท่านอาจารย์พิษณุพูดถึงภาษาลงภาษาลายเยอะแยะมากมาย ผมก็มีเหมือนกันครับนะเพื่อนโทรมาไลน์มานะครับ บอกทำใยอยู่ เราก็ตีความไปสั้นๆว่าตดนะฮะ มันถามกลับมาบอกไลน์กลับมาบอกตดคืออะไร <laughs> เราก็เลยตอบไปว่าตดคือลมแรงที่แซงผ่านยังไงคะนะฮะตอบไป ฮะสนุกสนานดี เคนโดพูดดีมากบอกการสื่อสารต้องสื่อสารกับตัวเองก่อนให้ตัวเองดูดี น้องๆผู้หญิงตื่นเช้ามาปั๊บต้องส่องกระจกถูกไหมครับ และบอกตัวเองว้าวสวยจริงๆ ใครอะรู้งี้ไปประกวดดีกว่า อาจจะได้ตำแหน่งขวัญใจช่างกลึงนะฮะ หรือไม่ก็เทพีประเภทกล้าหาญไม่ใช่ส่องกระจกตายเอ่ยนั่นหน้าเหรอเนี่ยสิบล้อเสียหลักยังหักหลบมึงเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ต้องสามารถให้กำลังใจตัวเองได้ นะครับต้องสามารถให้กำลังใจสื่อสารตัวเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การสื่อสารในยุคปัจจุบันนี้นะครับถามในห้องส่งก็แล้วกัน ใครเล่นไลน์ตลอดชั่วกาลนานเทินใครเล่น Facebook ตลอดเวลายกมือครับ อ่าเล่นกันอยู่ตลอดเวลามีไหมครับบางครั้งที่เขาส่งไลน์ให้กับเราเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นอัปมงคลและเราทำอะไรครับแชร์ทันที เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ต้องบอกนะครับว่าในสังคมเริ่มมีเรื่องราวอะไรที่มากมายมีคนที่ควรจะให้อภัยก็มีมีคนที่ทำอะไรไม่ดีและพลาดผิดไปก็มีถ้าเราสนุกกับการแชร์ข้อมูลเหล่านั้นไปจะกลายเป็นว่าเรากำลังใช้โซเชียลมีเดียในการทำร้ายผู้คนมันจะเป็นบาปเป็นกรรมเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะครับการใช้โซเชียลมีเดียหรือการสื่อสารให้ได้ใจนั้นจะต้องใช้แบบมีสติปัญญาสามารถทำอย่างไรก็ได้ให้สังคมนี้น่าอยู่ขึ้นใครที่พลาดผิดไปแล้วเราสามารถที่จะให้อภัยเขาได้เพราะไม่ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสนุกนะครับเราสนุกกับเราสนุกปากระวังจะต้องไปลำบากในนรกนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีๆและอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นคือกายกรรมและวจีกรรมและมโนกรรมสิ่งที่ทำสำเร็จลงไปแล้วเราเรียกว่ากรรมทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ไปเพ่งกรรมของใครแต่จงใส่ใจในกรรมของตัวเองนั่นแหละครับสื่อสารจะได้ใจแล้วก็ได้ความตลอดชั่วกาลนานเทินสวัสดีครับ
เป็นการสรุปปิดจบของหัวหน้าทีมฝั่งนี้นะคะ ซึ่งได้ทั้งใจแล้วก็ได้ทั้งความ แล้วก็ได้การเตือนให้รู้ด้วยนะคะว่าถ้าคุณสื่อสารแบบไม่ระมัดระวังจิตใจ รับปุ๊บแชร์เลย คุณอาจจะได้คดีความนะคะ เพราะว่ากฎหมายมันเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เราจะมาฟังลีลาการสรุปปิดจบของหัวหน้าทีมที่เหลืออีกฝั่งหนึ่งนั่นคืออาจารย์จตุพลชมพูนิชค่ะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเวลาโกรธอย่าเพิ่งส่งข้อความหรือพูดอะไรกับใคร เพราะเมื่อเวลาเราหายโกรธ เสียงของเราอาจจะหายไปในอากาศแต่มันยังคงบาดอยู่ในใจ เราอาจจะลบข้อความนั้นได้แต่ความเจ็บปวดในใจของคนรับไม่มีวันลบครับ นั่นคือการสื่อสารที่เราต้องระวังเป็นอย่างยิ่งขอชำระสะสางกันซะก่อนคุณเคนโดมาบอกนะครับบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดทราบได้ไงฮะจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นนักพูดแต่ไม่ค่อยพูดอยู่คนเดียวผมก็ไม่พูดผมก็จะนั่งเงียบๆคนเดียวพวกเดียวน่าจะบ้าไปนานแล้วบ้าไปนะฮะ คุณไตรนะครับมาบอกภาษาวัยรุ่นปัจจุบันผมก็ยังงงอยู่เวลาวัยรุ่นเจอกันเนี่ยเต้งบองตอง อีกคนบอกอะไรไรหลา อะไรของมันวะเนี่ยไม่รู้โอปะเตง นำคานฟุตฟุต อย่างมาเกลียนเลยโซเซง งั้นอาเคจุบุจุบุดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย สื่อสารที่ดีมันไม่ต้องแปลครับนั่นมานั่งแปลสองสามรอบเนี่ยเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ อาจารย์พิษณุมาบอกนะครับบอกเกี่ยวกับเรื่องของการเจอกันในห้องน้ำมีข้อคงข้อความเตือนสตินะครับแน่จริงอย่าเบ่งผมก็ไปเจอเหมือนกันห้องน้ำสาธารณะเป็นโถปัสสาวะผู้ชายแล้วก็กาดตรงนี้กำลังดีอยู่แล้วเงยไปเห็นข้อความเฮ้ยเตือนสติดีมากมันบอกว่า ขยับเข้าไปอีกนิดอย่าคิดว่าแม่น โอ้โหเรากะขนาดนี้ไม่พลาดนะต้องเข้าไปจ่อเลยที่ดูกันแล้วกันเนี่ยนะ โอ้เดี๋ยวนี้ใช้ได้เลยนะฮะจริงๆแล้วในเรื่องการสื่อสารในโลกโซเชียลต่างๆฝากน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสิ่งที่เราเผยแพร่ไปในโลกใบนี้มันคือตัวตนของเราผมเห็นบางคนเนี่ยขึ้นโปรไฟล์เบื่อจัง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลยป่วยบ่อย ผมถามจริงนี่เป็นการดึงดูดคนเข้าหาชีวิตเหรอครับหรือแค่เป็นการไล่กันแน่เบื่อจังเราอยากอยู่ใกล้คนเบื่อเหรอครับชอบจังเลยมันเบื่ออยากอยู่ใกล้อยากอยู่ใกล้อยู่ใกล้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลยอยากอยู่ใกล้มันไหม อันตรายมากนะอยู่ใกล้มันนึกออกไหม มีโอกาสยืมแน่นอนครับถ้าพวกเราไม่เชื่อมนุษย์หายตัวได้ลองให้เพื่อนยืมเงินดู แล้วจะเชื่อว่าไสยศาสตร์มีจริงครับ มันจะหายไปในที่สุดช่วงนี้ป่วยบ่อยขืนไปใกล้มันเมื่อไหร่เดี๋ยวชีวิตก็มีปัญหาติดโรคจากมัน เวลาเราไปซื้อของเราอยากได้ของดีๆสลากสวยๆงามๆยังไม่หมดอายุผมถามจริงเอื้อมจะไปหยิบปั๊บมีป้ายแปะบอกว่าหมดอายุ เอาสิ่งนั้นมาใช้เลยครับอย่าแปะหน้าผากตัวเองแย่ไม่มีความสามารถไม่มีทางไม่เหลือไม่มีทางสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตเราแย่ลงผมฝากไว้เป็นประการสุดท้ายในเรื่องการสื่อสารโดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะครับ หลายคนแจ้งเกิดภายในข้ามคืนล้มทั้งยืนภายในข้ามวันเพราะโลกโซเชียลฝากไว้เป็นประการสุดท้ายที่ผมเขียนไว้ใน ไอ จี Fanpage ของผมว่าอย่าแชร์อะไรที่ไม่แน่ใจหรือไม่เคยเห็น อย่าคอมเมนต์ โดยที่ไม่เข้าใจอย่าตัดสินใครทั้งทั้งที่ยังไม่รู้จักดีอย่าโจมตีใครตามกระแสอุปนิสัย ทัศนคติภูมิปัญญาและระดับการศึกษาของเราจะถูกแสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัดในโลกโซเชียลมีเดียครับ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ เชิญอาจารย์แล้วก็ทุกคนเลยนะคะ เชิญค่ะ วันนี้อยากให้พื้นที่สำหรับน้องใหม่บ้าง น้องใหม่ทีมอาจารย์เป็นไงฮะ
ครับ เพลงถอยอ่ะ
อ่ะช่อยครับผม
ถอย
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยครับ ก็ครั้งแรกอะครับ แล้วก็ยิ่งมาได้พูดกับอ่าระดับอาจารย์เชนอาจารย์โอภาสแล้วก็พี่ๆทั้งสองคนที่
แต่แต่ถ้าดูจากลีลาแล้วเนี่ย นี่คือการพูดแบบนักพูดออกทีวีครั้งแรกเลยเหรอ
ครับผมก็ผมไม่เคยออกตู้เย็นมาก่อนนะฮะ
จริงเหรอ
เมื่อวานก็มีคนพูดอย่างนี้คนหนึ่ง
เป็น
ค่ะ
ตอนนี้ตายแล้วค่ะ
ไงบ้าง
ค่ะ
คือ น้องเขาพูดแบบนี้เพราะว่าเขาอยากอยู่ในห้องเย็นนะฮะ ค่ะ
แต่ฝีมือดีฝีมือดีจริงๆครับ
ค่ะ ทุกวันพุธเวลา สามทุ่มทางช่อง เก้า MCOT HD และ Modern Nine ที วี และติดตามย้อนหลังได้นะคะ ทั้งใน Facebook เอ่อ The Talk Thailand รวมทั้งแอปพลิเคชันของเรา เจอกันวันพุธหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นักข่าวพูดกับนักร้อง คุณครูพูดกับแดนเซอร์ฝรั่งพูดกับอาอึ้มมนุษย์ลุงพูดกับพริตตี้
มนุษย์ป้าตามหาสามีไปเจอพริตตี้มนุษย์ลุงคนนี้ก็เลยบ้านปรื
อย่าพูดส่งเสริมการขาย
้
อย่าพูดเพื่อให้เขา